เมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางรถยนต์ ยางเก่าเราเอาไปไหนกันคะ แต่วันนี้หากคุณไม่อยากทิ้งยางรถยนต์เก่าให้สูญเปล่า ลองติดตามคนไทยหัวใจสีเขียวของเราดูสิคะ
ปกติเป็นคนชอบฟังเพลงครับนี้เวลาจะฟังเพลงให้ได้อรรถรสก็ต้องมีลำโพงที่มันดีๆมีคุณภาพใช่ไหมครับ งั้นลำโพงดีๆมันก็แพงเราอยู่บ้านนอกไม่สามารถที่จะเอาลำโพงดีๆแพงๆได้เราก็เลย เห็นว่ายางรถยนต์เนี่ยมันเป็นโพรงคล้ายๆลำโพงเราก็เลยหา แนวคิดว่าจะทำเป็นลำโพงได้ไหมลองออกมาทำดู ก็คือมียางรถยนต์สักหนึ่งเส้น ไม่อัด เป็นเศษๆก็ได้ครับให้สามารถปิดช่องของลำโพงได้นะครับสองชิ้นหน้าหลัง แล้วก็มาคว้านเจาะให้เป็นวงกลมสำหรับเหมาะที่จะวางลำโพงได้ขนาดพอเหมาะกัน แล้วก็คว้านออกด้วยเลื่อยไฟฟ้านะครับตัดออกแล้วก็ลำโพงลงใส่เข้าไปดู ด้านหลังก็เจาะเป็นโพรงจริงๆแล้วมันใช้วิทยาศาสตร์มาก็คือมีการทดลองว่ารูต้องใหญ่แค่ไหนลึกแค่ไหนใส่ท่อยังไงเทสมาหลายขั้นตอนแล้วแล้วก็ออกมาด้านหน้าก็มีลำโพงเป็นเสียงร้องกับมีแจ็คตัวแหลมนะครับแล้วก็ข้างหลังก็มีช่องระบายอากาศแล้วก็มีสำหรับตัวที่เสียบสายแจ็คนะครับก็จะออกมาเป็นดอกลำโพงได้หนึ่งดอกครับ เราเริ่มไป ดูแบบ จากที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาดีไหมอะไรไหมของเราก็เลยคิดกันนะครับแล้วก็มีคนแนะนำ ความคิดมาบอกว่าลำโพงของผมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปอยู่กลางแจ้งหรือกลางฝนได้น้ำค้างเปียกอะไรเงี้ยมันอาจจะเสียหายผมก็เลยคิดหาวัสดุที่มาทำเป็นหมวกครอบให้มันแล้วพอพัฒนาไปอันดับ2ไปแล้วมันจะใหญ่เทอะทะอันนี้เวลาใช้งานมันก็จะลำบากต้องอยู่กับที่ลากไปลากมายากมากมันหนักมาก นี้เราก็เลยพัฒนาใหม่ให้มันอยู่ในห้องนั่งเล่นเล็กๆเสียงก็สามารถฟังในห้องนั่งเล่นได้มีเก้าอี้นั่งฟังพร้อมนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับลำโพงที่มีขายท้องตลาดที่ทำจากไม้นะครับ ของเขาจะมีราคาสูงแล้วเสียงของเรานี่เสียงแจ็คเสียงทุ้มเสียงแหลมเราคุณภาพใกล้เคียงมากครับอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นของยางเนี่ยทำให้เกิดเสียงเนี่ยจะดีครับ อย่างชุดที่1นะครับเราก็นำลำโพงชุดนี้ไปแข่งขันระดับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในงานสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้นะครับเราก็ได้อันดับ1มาของจังหวัดสุพรรณนะครับ แล้วก็มาพัฒนาเป็นชุดที่2เราก็ไปแข่งขันของสุพรรณเหมือนกันครับเราก็ได้ที่1มาอีกแล้วครับคนละปีนะครับแล้วเราก็ส่งแข่งขันไประดับภาคระดับประเทศซึ่งเราได้รองชนะเลิศอันดับ1นะครับระดับประเทศมา ชุดที่3เรา แข่งขันได้แค่อันดับ2ของจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่ามีคนสนใจนะครับสั่งออเดอร์เข้ามา ซึ่งมันไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับเรานะครับสำหรับเราที่สนใจที่สุดก็คือ ได้ลด มลพิษ จากยางรถยนต์ที่เราเผาทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมสูญเสียสมดุลไปนะครับเป็นพิษภัยขึ้นมาเราก็ได้ช่วยเหลือโลกเราตรงนี้ สำหรับส่วนรายได้ที่เกิดขึ้น ก็สำหรับนักเรียนของเราก็ได้รายได้ส่วนหนึ่งเป็นรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็ฝึกทักษะในการทำการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป
ทางอาจารย์ผู้คิดค้นได้บอกกับทีมงานว่ากำลังปรึกษาหารือเพื่อพัฒนาให้ลำโพงนี้มีสีสันและลวดลายที่สวยงามขึ้นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ผลงานออกมาสวยถูกใจใครหลายคนด้วยนะคะ